อาหาร หก ชนิดที่ช่วยให้สวยใสไร้ฝ้าผิวดีแบบครบเครื่อง วันนี้นะคะคำว่าครบเครื่องคืออะไร ก็คือจะต้องไม่มีฝ้ากระจุดด่างดำหรือว่าสิวมากวนใจหรือแม้แต่พวกริ้วรอยนะคะ ผิวจะต้องเนียนกระจ่างใส แต่ว่าทำอย่างไรล่ะถึงจะได้ผิวแบบนี้นะคะ วันนี้ตามมาเลยห้ามพลาดกับอาหาร หก ชนิดนี้ค่ะ ต้องขอบคุณนะคะ เป็นบทความดีๆจากบล็อกเคเรฟายของทางฝั่งฟลอริดาอเมริกานะคะ ที่เกดอ่านมาแล้วเป็นภาคภาษาอังกฤษแล้วก็แปลมามาแบ่งปันกัน หก ชนิดนี้มีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยนะคะ คืออะโวคาโดค่ะ อะโวคาโดเขาบอกเลยว่ามันอุดมไปด้วยไขมันดี แล้วก็มีสารต้านอนุมูลอิสระ นอกเหนือจากนั้นเขายังมีวิตามิน เอ วิตามิน ซี อยู่ในนั้นด้วย ที่จะช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยลดเลือนริ้วรอยก่อนวัย ช่วยในเรื่องของการที่จะต้านในเรื่องของการอักเสบจากแสง ยู วี ต่างๆต่างๆได้ ทำให้ฝ้ากระต่างๆมันก็จะเป็นได้ยากขึ้น เพราะผิวของเราจะแข็งแรงนะคะ ข้อที่สองค่ะก็คืออยู่ในกลุ่มปลาที่อุดมไปด้วยไขมันดีก็คือโอเมก้าสาม ที่เขาแนะนำก็คือจะเป็นปลาแซลมอนแล้วก็ปลาแมคเคอเรลนะคะ เพราะว่าในปลาตรงนี้เนี่ยพออุดมไปด้วยโอเมก้าสาม เขามีไขมันดีจะทำให้ผิวของเรายืดหยุ่นดี มีคอลลาเจน แล้วก็ผิวอ่อนนุ่มด้วย และนอกเหนือจากนั้นคือจะลดอาการระคายเคือง คือผิวพวก sensitive ผิวแพ้ง่ายต่างๆเนี่ยก็จะดีขึ้นด้วยถ้าเกิดว่ากินปลาที่มีโอเมก้าสามนะคะข้อที่สามค่ะ คือกลุ่ม มันหวานและแครอทที่เขาแนะนำอันนี้เพราะว่าอุดมไปด้วยเบต้าแคโรทีน กลุ่มส้มๆนะคะ มันหวานด้วยพวกสีๆพวกนี้เนี่ยก็คือจะให้ส่งผลในเรื่องของการที่จะทำให้ผิวเราแข็งแรง ผิวเราอ่อนกว่าวัยด้วย ก็แนะนำกันนะคะ ข้อที่สี่คือประเภทถั่วทั้งหลาย ถั่วต่างๆตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่ามันอุดมไปด้วย micronutrient micronutrient คือเป็นวิตามินที่อาจจะร่างกายต้องการแค่อย่างละเล็กละน้อยไม่มาก แต่ว่าเราเนี่ยขาดไม่ได้ เพราะถ้าขาดแล้วร่างกายเราอาจจะไม่แข็งแรง ผิวไม่แข็งแรงได้ ว่าพวกแร่ธาตุวิตามินพวกนี้คืออะไรบ้าง อย่างเช่นซีเลเนียม zinc นะคะ zinc คือสังกะสี และในถั่วเนี่ยก็ยังมีโอเมก้าสามด้วย รวมไปถึงพวกวิตามินต่างๆก็จะมีอยู่ในนั้นด้วยสิ่งที่ดีนะคะ กินเข้าไปแล้วก็จะทำให้ผิวของเราเนี่ยแข็งแรง แล้วก็ช่วยลดเลือนริ้วรอยก่อนวัย anti aging นั่นเองค่ะ ถัดมาข้อที่ห้านะคะ ข้อที่ห้าเขาบอกว่าก็จะอยู่ในตระกูลส้มค่ะ citrus นะคะ ก็คือจะพวกองุ่น พวกส้ม พวก มะนาวเปรี้ยวๆทั้งหลาย เพราะว่ามีวิตามินซีสูงนั่นเอง พอมีวิตามินซีสูงก็จะทำให้ผิวของเราเนี่ยแข็งแรงขึ้น แล้วก็ยังช่วยในเรื่องของต้านการอักเสบทำให้ผิวกระจ่างใสด้วย วิตามินซีเรารู้อยู่แล้วขาวใสนะคะ ก็ควรจะกินในเรื่องของกลุ่มผลไม้รสเปรี้ยวตรงนี้ด้วย และสุดท้ายค่ะ ข้อที่หกก็คือในเรื่องของน้ำดื่ม น้ำดื่มสำคัญมากๆ เพราะจะทำให้ช่วยในเรื่องของการดีท็อกซ์หรือว่าขับเรื่องของสารพิษที่เราได้รับมา ไม่ว่าจะเป็นฝุ่นควันหรือว่า มลภาวะต่างๆที่เรารับมานะคะ จากอาหารก็ดี เพราะว่าอาหารเนี่ยบางทีเราก็ไม่รู้ว่าล้างสะอาดไหมมีสารพิษตกค้างไหม น้ำดื่มนี่แหละค่ะ จึงเป็นส่วนสำคัญมากๆที่จะช่วยขับสารพิษตรงนี้ และก็ทำให้ผิวของเราเนื้อเยื่อของเราเซลล์ของเราเนี่ยมีเลือดลมไหลเวียนดี และก็ผิวชุ่มชื้นขึ้นไม่ขาดน้ำนะคะลองดูค่ะ หกข้อนี้ หกอย่างนี้ ลองหาทานดูจะทำให้ผิวเราเนี่ยสวยใสไร้ฝ้าแบบครบเครื่องเลยนะคะ วันนี้ก็มีเคล็ดลับดีๆตรงนี้ พร้อมกับแนะนำกันนิดนึงว่าสำหรับใครที่กำลังมองหาตัวที่ตอบโจทย์เรื่องของฝ้ากระจุดด่างดำ รอยหมองคล้ำหรือว่าริ้วรอย เกดมีแนะนำเป็นชุดดูแลฝ้าของ KETHY นะคะ ที่เกดใช้เองด้วย ต้องบอกเลยว่า work มากๆเลยตัวนี้ตัวแรกเลยค่ะเซรั่มลดฝ้าหน้ากระชับระดับยีนจาก KETHY ที่มี สิบ สารสกัดพรีเมียม ช่วยลดเม็ดสีเมลานินถึงระดับยีน ไม่กัดลอก ไม่มีสารแรงนะคะ แต่ว่าจะทำให้ผิวของเราเนี่ยค่อยๆลดเลือนเรื่องของฝ้ากระจุดด่างดำ แล้วก็ทำให้ผิวเราเนี่ยกระชับแล้วก็ใสขึ้น ริ้วรอยต่างๆก็ตื้นขึ้นด้วย ตัวนี้แนะนำเลยไม่กัดลอกไม่แสบนะคะ ใช้เช้าเย็นคู่กับนี่เลย บี บี กันแดด KETHY เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวก ที่กันในทาง ยู วี เอ ยู วี บี แสงสีฟ้าแบบไม่มันไม่เหนียวไม่วอกไม่เยิ้ม แล้วก็สบู่สมุนไพร handmade ว่านนางคำจาก KETHY ชุดนี้เซตนี้เพื่อผิวสวยใสทักมาได้เลยนะคะ